Beyond Passion Sing at Kick Sauber F1 Team.
พบกับสินค้า Formula1 ฤดูกาล 2025 ได้ที่ Fastest Lab สินค้า F1 ลิขสิทธิ์แท้พร้อมส่งจากไทย ไม่ว่าจะเป็น Ferrari Red Bull Mercedes McLaren Williams Racing และทีมอื่นๆ และสินค้า Special Edition แต่ละสนาม สามารถสั่งซื้อได้หลายช่องทาง ทั้งเว็บไซต์และโซเชียลมีเดียของทางร้าน ซื้อกับร้านนี้มั่นใจได้เลยว่าสินค้าลิขสิทธิ์แท้อย่างแน่นอนครับ
มาแรงแซงทางโค้งไม่ต้อง pit stop ปลุกความเป็นชายในตัวคุณด้วย Code for Men
Race Day Motorsport Travel ร่วมเดินทางไปกับแฟน ๆ ที่รัก F1 เหมือนกัน หรือจะจัดกรุ๊ปส่วนตัว ประสบการณ์ที่ควรลองสักครั้ง เพราะบรรยากาศในสนามจริง มันเกินบรรยาย จองทริป F1 ของคุณได้แล้ววันนี้กับ Race Day
สวัสดีครับทุกคนเรากลับมาพบกันอีกแล้วกับช่วง Reflex Talk เช่นเคยครับหลังจบเกมการแข่งขันเราจะมาพบกันแบบนี้ที่นี่ทุกสัปดาห์ที่มีเกมการแข่งขันกัน และวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงการแข่งขัน Formula1 สนามที่ 11 กับออสเตรียนกรังปรีพร้อมกับ 5 ประเด็นสำคัญที่นำมาฝากทุกคนเช่นเคย จะมีประเด็นอะไรบ้างเราไปดูพร้อมกันครับ ประเด็นแรกยังอยู่อีกนาน แฟนๆ Red Bull น่าจะเฮลั่นเพราะ Formula1 จะยังคงจัดการแข่งขันที่นี่ไปจนถึงปี 2041 นี่คืออีกก้าวสำคัญของสนาม Red Bull Ring Home Race ของทีมแข่ง Red Bull Racing สถาปนาเป็นหนึ่งในสังเวียนหลักของการแข่งขันระดับโลกอย่าง Formula1 ต่อไปสำหรับออสเตรียนกรังปรีนับว่ามีประวัติศาสตร์อันยาวนานและเปี่ยมไปด้วยเกียรติยศ ถูกบรรจุอยู่ในปฏิทินการแข่งขัน Formula1 มาแล้วถึง 43 ครั้ง รวมปีล่าสุดที่เพิ่งผ่านพ้นไป โดยจัดการแข่งขันกันครั้งแรกในปี 1964 สำหรับพื้นที่ตั้งของสนามเรดบูลริงตั้งอยู่กลางเทือกเขาสไตเรียน รับหน้าที่เป็นเจ้าภาพอย่างเป็นทางการใน Formula1 มาตั้งแต่ปี 1970 ก่อนจะมีช่วงที่หายไปจากปฏิทิน F1 2 ครั้ง ในช่วงระหว่างปี 1988 ถึง 1996 และ 2004 ถึง 2013 ที่ได้มีการปรับปรุงสนามใหม่ จนได้กลับคืนสู่ปฏิทิน F1 อีกครั้งในปี 2014 เปลี่ยนชื่อสนามจาก A1 Ring มาใช้ชื่อ Red Bull Ring ยาวมาจนถึงทุกวันนี้สำหรับสนาม Red Bull Ring มันขึ้นชื่อในหมู่นักขับว่าเป็นหนึ่งในสนามแข่งที่งดงามที่สุดทั้งในแง่ภูมิประเทศและการออกแบบด้วยระยะทางประมาณ 4.3 กิโลเมตร ท้าทายศักยภาพของรถและ skill การขับของนักแข่งด้วยระดับความสูงต่ำของสนามที่เปลี่ยนแปลงไปในแต่ละช่วง มีทางตรงยาววัด top speed โค้งต่อเนื่องไปจนถึงช่วงที่ต้องใช้เบรกหนักๆ ท้าทายจิตใจของนักแข่งในการแซงแต่ละครั้ง ทำให้มันกลายเป็นสนามโปรดของทั้งแฟนๆ F1 ไปจนถึงบรรดานักแข่งเหล่าตำนานต่างเคยยืนบนจุดสูงสุดของโพเดียมที่นี่ไม่ว่าจะเป็นอลังพอส นิกกี้ เลาด้า มิเคล ชูมาเกอร์หรือนักแข่งในยุคปัจจุบันไม่ว่าจะเป็น Max Verstappen ลูอิส แฮมิลตัน ชาร์ล เลแคร์ จอร์จ รัสเซล และล่าสุดอย่างแลนโด นอริสก็ประทับชื่อที่นี่กันแล้วโดย Max Verstappen ครองสถิติการคว้าชัยชนะสูงสุดที่ 5 ครั้งแบ่งเป็น 4 ครั้งภายใต้ออสเตรียนกรังปรีและ 1 ครั้งในชื่อสตีเรียนกรังปรีในปี 2021 สเตฟานโน โดเมนิคาลีประธานและ CEO ของ Formula1 เองก็ได้กล่าวเอาไว้หลังการต่อสัญญายาวในครั้งนี้ว่าออสเตรียเป็นหนึ่งในการแข่งขันที่พิเศษที่สุดสำหรับเราดังนั้นการได้ต่อสัญญาระยะยาวกับกรังปรีที่มีรากลึกในประวัติศาสตร์เช่นนี้คือเรื่องที่น่าตื่นเต้นอย่างแท้จริง ถึงแม้ออสเตรียจะเป็นประเทศเล็กๆกลางเทือกเขาแต่ในโลกของ Formula1 สนามแห่งนี้ยิ่งใหญ่มากเราจะได้เห็นการแข่งขันที่นี่กันต่อยาวๆเรื่องราวประวัติศาสตร์และตัวเลขสถิติจะยังคงถูกขีดเขียนกันต่อไปครับ ประเด็นถัดมาประเด็นที่ 2 ครั้งนี้หนักเอาเรื่อง ในขณะที่ทีมหัวแถวขับเคี่ยวกันอย่างเมามันทีมวิลเลียมเลสซิ่งกลับต้องเผชิญกับสุดสัปดาห์ที่ยากลำบากอาจจะถึงขั้นแย่ที่สุดของปีนี้เลยก็ว่าได้ เริ่มจากคาร์ลอสไซน์ที่เกิดปัญหาขึ้นตั้งแต่รอบ Formation Lap รถจอดนิ่งไม่ขยับไม่ออกตัวตามเพื่อนไปก่อนที่จะมีเสียงวิทยุบอกว่าเกียร์มีปัญหาติดอยู่ที่เกียร์หนึ่งคาร์ลอสจึงไม่สามารถออกตัวได้มาเชลต่างก็รีบวิ่งมาดูพร้อมช่วยเข็นรถจนกลับมาวิ่งได้อีกครั้ง ถึงแม้จะกลับมาวิ่งได้แต่ด้วยกฎการแข่งขันทำให้คาร์ลอสต้องไปออกสตาร์ทมาจาก pit lane เคราะห์ซ้ำกรรมซัดเมื่อนำรถมาจอดอยู่ที่ปากทางออก pit รอการออกสตาร์ทก็ได้มีควันค่อยๆปรากฏตัวขึ้นมาก่อนที่ไฟจะลุกท่วมทั้งทีมงานและเจ้าหน้าที่มาแชลต่างเข้ามารุมดับไฟกันยกใหญ่แม้จะควบคุมไฟเอาไว้ได้อย่างรวดเร็วแต่ความเสียหายก็เกิดขึ้นกับรถคาร์ลอสแล้วทำให้ต้องเก็บรถไปก่อนใครเพื่อน นับเป็นเหตุการณ์ที่น่าเห็นใจคาร์ลอสเป็นอย่างมากเพราะตั้งแต่เจ้าตัวย้ายมาอยู่ที่วิลเลียมส์มักมีงานยากให้เขาต้องเผชิญต้องแก้ไขอยู่บ่อยครั้งแต่ทำไงได้ครับชีวิตต้องเดินต่อโดยทางด้านคาร์ลอสไซเองก็ยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่าเขารู้สึกผิดหวังที่ต้องออกจากการแข่งขันทั้งๆที่ยังไม่ได้แข่งขันเลยด้วยซ้ำเป็นอะไรที่เจ็บปวดหัวใจแบบสุดๆที่สำคัญคือปัญหามันไม่ได้เกิดขึ้นแค่กับ race ช่วง qualify ก็มีปัญหาเช่นกันส่งผลให้เขาต้องออกจากการ qualify ไปตั้งแต่ Q1 และถอยไปออกสตาร์ทมาจาก grid ที่ 19 ซวยซ้ำซวยซ้อนจริงๆครับสำหรับคาร์ลอสไซ ส่วนนักแข่งอีกคนของทีมอย่างอเล็กซานเดอร์อัลบอนก็ต้องเก็บรถไปอีกคันหลังจากการแข่งขันผ่านไปได้เพียง 15 รอบโดยปัญหาเกิดขึ้นกับตัวรถเท่าที่มีข้อมูลออกมาจากคำสัมภาษณ์ของอัลบอนได้บอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นครั้งนี้เหมือนปัญหาที่เกิดขึ้นที่แคนาดาเขาบอกว่าใน cockpit เหมือนมันร้อนผิดปกติน่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของอุณหภูมิหรืออย่างใดอย่างหนึ่งใครที่รู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับซึ่งอาจจะต้องรอการยืนยันอีกทีว่าปัญหามันเกิดจากสาเหตุใดกันแน่แต่ที่แน่ๆคืออัลบอนต้อง DNF ต่อเนื่องเป็นครั้งที่ 3 ติดต่อกันแล้วเชื่อเลยว่าแฟนๆชาวไทยคงจะเซ็งกันไม่น้อยก็หวังว่าสนามถัดไปที่ซิลเวอร์สโตนสนาม home race ของทีมแข่งวิลเลียมส์รวมไปถึงอัลบอนที่เปรียบเสมือน home race ของเขาเช่นกันหวังว่าวิลเลียมจะฟื้นตัวกลับมาได้เร็วๆนะครับ ประเด็นถัดมาประเด็นที่ 3 แต้มอันมีค่า ผมรู้เสมอว่าผมทำได้คำพูดของแกเบรียล โบโตเรโตกับการทำแต้มใน Formula1 ได้เป็นครั้งแรกที่ออสเตรีย หลังเข้าเส้นชัยในอันดับที่ 8 นำหน้าเพื่อนร่วมทีมนิโค โฮเกนเบิร์กแม้จะต้องเข้า pit ถึง 2 ครั้ง และต้องเจอกับการต่อสู้ที่เข้มข้น กับนักแข่งประสบการณ์สูงอย่างเฟอร์นันโด อลอนโซ อาจารย์ผู้คอยให้คำปรึกษาแก่บอโตเลโตมาตั้งแต่สมัยยังแข่ง F3 และ F2 อีกทั้งการตัดสินใจของเซาเบอร์ที่เลือกสลับตำแหน่งระหว่างบอโตเลโตและฮักเกนเบิร์กหลังการเข้า pit รอบแรกยังช่วยให้บอโตเลโตมีจังหวะไล่ล่าคะแนนได้อย่างเต็มที่นำมาซึ่งความสำเร็จในวันนี้ เบื้องหลังการคว้าแต้มครั้งนี้ที่เรดบูลลิงของบอโตเลโตเรียกได้ว่าฉายแววมาดีตั้งแต่ช่วงซ้อมแสดงให้เห็นถึงความเร็วของเขาที่พัฒนาขึ้นอย่างชัดเจนทะลุเข้าสู่ Q3 เป็นครั้งแรกใน session การ qualify จนคว้า grid start อันดับที่ 8 มาได้สำเร็จ นอกจากนั้นไม่แน่ใจว่าเกี่ยวหรือเปล่า หากจะบอกว่าความสำเร็จที่เกิดขึ้นน่าจะมาจากความคุ้นเคยของบอโตเรโตเพราะเขาเคยคว้าชัยชนะใน F2 ที่นี่ได้เป็นครั้งแรกเมื่อฤดูกาลก่อนบอโตเรโตจึงสามารถต่อยอดผลงานนั้นขึ้นมาจนคว้าแต้มใน Formula1 ได้สำเร็จ ไม่ใช่แค่บอโตเรโตเท่านั้นที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นนิโค ฮอเกนเบิร์กเองก็สร้างความประทับใจมากเช่นกันโดยเขาสามารถขยับขึ้นมาได้ถึงอันดับที่ 11 หลังออกสตาร์ทมาจากท้ายแถวไล่แซงจนขึ้นมาจบการแข่งขันในอันดับที่ 9 คว้าคะแนนเพิ่มให้กับทีมได้อีก 2 คะแนน นับเป็นสุดสัปดาห์ที่ดีที่สุดของทีมคิกเซาเบอร์จริงๆและทำให้พวกเขาไล่จี้แอสตันมาตินและฮาร์สในตารางคะแนนสะสมของทีมได้อย่างสูสีมากขึ้น ประเด็นถัดมาประเด็นที่ 4 บางครั้งฝีมืออาจไม่พอ นอกจากฝีไม้ลายมือของผู้ขับเรื่องโชคเรื่องดวงก็คือสิ่งที่มองข้ามไม่ได้และนักแข่งดวงกุดที่สนามเรดบูลริงคงจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก Max Verstappen ที่ต้องเผชิญกับจุดจบตั้งแต่รอบแรกจากเหตุการณ์ชนกันกับคิมิอันโตเนียลีโดยเรื่องราวก่อนจะเดินทางมาถึงจุดนี้ผมเชื่อว่าแม็กซ์และเรดบูลต่างรู้ดีว่าแมคคาเรนคือทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในเวลานี้แต่ที่นี่คือสนาม home race ของทีมอีกทั้งสถิติต่างๆของแม็กที่นี่ยิ่งใหญ่แบบสุดๆเพราะฉะนั้นหากจะหากรังปีไหนที่จะทำให้แม็กและเรดบูลมีโอกาสแย่งชัยชนะมาจากแมคคาเรนได้คงหนีไม่พ้นที่นี่แม็กเริ่มต้นได้ดีในการซ้อมแต่ใน session การ qualify ดันมาเจอกับเหตุการณ์การหมุนของปีแอร์แกสลีย์ทำให้ session นั้นต้องสะดุดโอกาสจะทำเวลาใน run สุดท้ายจึงหมดไปส่งผลให้แม็กต้องไปออกสตาร์ทมาจาก grid ที่ 7 ถึงแม้จะไม่ได้ออกสตาร์ทจากกลุ่มหัวแถวโดยชื่อชั้นและฝีมือของแม็กการแซงจากอันดับที่ 7 ดูจะไม่ได้ยากเท่าไหร่ แต่ทว่าการแข่งขันเพียงรอบแรกที่โค้ง 3 ความซวยได้ชนเข้ากับแม็กแบบเต็มๆเมื่อคีมิอันโตเนียลี่ล้อล็อกขณะเบรกพยายามจะเข้าโค้งโดยใช้ลายด้านในหลังจากหักหลบรถคันข้างหน้าแต่ด้วยระยะทางไม่เหลือพอจะหยุดรถได้ทันทำให้รถของเขาพุ่งชนด้านข้างรถแม็กเต็มๆปีกหน้าได้รับความเสียหายหนักจนไปต่อไม่ได้ขณะที่รถของ Max Verstappen ก็ไม่สามารถไปต่อได้เช่นกันทำให้ทั้งคู่ต้องออกจากการแข่งขันไปในที่สุด อุบัติเหตุในครั้งนี้ทำให้แอนโตเนลลี่ถูกสจวตลงโทษด้วยการปรับ grid start 3อันดับในสนามถัดไปที่ซิลเวอร์สโตนและยังถูกตัดคะแนน driver อีก 2 แต้ม ซึ่งคิมิเองก็ยอมรับในบทลงโทษ ยืดอกรับความผิดในครั้งนี้ และขอโทษคู่กรณีอย่างแม็กอธิบายถึงเหตุผลที่นำพามาถึงจุดนี้ให้กับแม็กได้ฟัง และแม็กเองก็โชว์สปิริตรับฟังเหตุผลของน้องคิมิ เพราะเข้าใจว่าคงไม่มีใครที่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ การ DNF ของคิมิอันโตเนลลี่นี่คือการออกจากการแข่งขันเป็นครั้งที่ 3 ของฤดูกาลแล้ว และดูเหมือนว่าครั้งนี้น่าจะเป็นบทเรียนที่สำคัญที่สุดครั้งหนึ่ง ส่วนการ DNF ของแม็กถือเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ออสเตรเลียกลางปีปี 2024 นอกจากนั้น Red Bull Racing เองก็ต้องเผชิญกับสุดสัปดาห์ที่ยากลำบากไร้คะแนนที่นี่ เพราะยูกิเองที่ถึงแม้จะแข่งได้จนจบ แต่ก็จบการแข่งขันเป็นอันดับสุดท้าย หลังมีส่วนกับหลายเหตุการณ์ รวมถึงการชนกับฟรานโกคอลาปินโตจนถูกลงโทษเพิ่มเวลาอีก 10 วินาที น่าเห็นใจ Red Bull Racing จริงๆครับ และประเด็นสุดท้ายประเด็นที่ 5 พี่ก็เร็วเกิน ร้อนแรงรวดเร็วอย่างต่อเนื่องสำหรับทีมแข่งค่ายส้มอย่างแมคคาเรนการแข่งขันที่ Red Bull Ring ในวันอาทิตย์ที่ผ่านมากลายเป็นเวทีดวลเดือดระหว่าง 2 นักขับทีมแมคคาเรน แลนโด นอริส และออสการ์ พิอัสตรี ซึ่งท้ายที่สุดก็เป็นนอริสที่สามารถคว้าชัยชนะกลับบ้านได้สำเร็จ หลังจากชิงตำแหน่ง pole position มาได้อย่างยอดเยี่ยม ได้ออกสตาร์ทจากแถวหน้ากุมความได้เปรียบเอาไว้ในกระเป๋า และเมื่อการแข่งขันเริ่มต้นขึ้นแลนโดก็ช่วงชิงจังหวะและขึ้นนำได้ทันทีที่โค้งแรก พร้อมฉีกหนีคู่แข่งไปอย่างรวดเร็ว และผู้ที่ตามหลังเขามาก็ไม่ใช่คนอื่นไกล คือออสการ์ พิอัสตรี teammate ที่ชิงจังหวะแซงชาวขึ้นมาอันดับที่ 2 ได้อย่างรวดเร็ว และเริ่มไล่กดดันแลนโดในเวลาต่อมา แม้จะตกอยู่ภายใต้แรงกดดันจากเพื่อนร่วมทีมอย่างออสการ์ตลอด 70 รอบ และมีช่วงที่ถูกออสการ์ขึ้นนำได้ในรอบที่ 11 จากจังหวะพลาดเองของแลนโดนอริสที่โค้งแรก แต่ไม่นานนักแลนโดก็ตอบโต้คืนได้อย่างเฉียบขาดหนึ่งในจังหวะลุ้นระทึกที่สุดของ2แมคคาเรนได้เกิดขึ้นในรอบที่ 20 ที่โค้ง 4 เมื่อออสการ์พยายามจะแซงแลนโดในโค้งจนเกือบจะชนท้าย โชคดีที่ทั้งคู่ควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้ ก่อนที่แมคคาเรนจะเลือกให้แลนโดนอริสเข้า pit ก่อน ส่วนออสการ์ยังคงให้อยู่ในสนามต่อไป หวังจะใช้กลยุทธ์อย่างที่สดกว่าในช่วงท้าย แต่สุดท้ายก็ไม่เป็นไปตามคาด ด้วย pit work ที่ช้าทำให้ออสการ์กลับเข้าสู่สนามตามหลังแลนโดนอริสถึง 6 วินาทีและเมื่อออสการ์กลับคืนสู่สนามก็มีจังหวะให้ต้องหวาดเสียวอีกครั้ง เมื่อต้องมาติดการจราจรของยูกิและคอลาปินโต ก่อนจะถูกคอลาปินโตเบียดลงไปตัดหญ้าแบบลุ้นระทึก แต่สุดท้ายก็ผ่านมาได้ ในช่วงท้ายออสการ์พยายามเร่งสุดฤทธิ์แล้ว แม้จะไล่ลดช่องว่างลงได้ แต่ก็ไม่ทันแลนโดนอริสคว้าชัยชนะได้สำเร็จเป็นครั้งที่ 3 ในฤดูกาลนี้ และเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ศึกโมนาโกกลางปีเมื่อเดือนที่แล้ว ชัยชนะนี้ถือเป็นการกลับมาอย่างแข็งแกร่งของแลนโดนอริสหลังจากความผิดหวังในแคนาดาที่เขาและเปียสตรีเกิดการปะทะกันในรอบสุดท้ายจนต้องออกจากการแข่งขันทำให้ในตอนนี้แลนโดนอริสลดช่องว่างบนตารางคะแนนสะสมประเภทนักขับเหลือเพียงแค่ 15 แต้มตามหลังผู้นำอย่างออสการ์เปียสตรีเข้ามาก่อนจะเข้าสู่สนามถัดไปซึ่งเป็นการแข่งขัน home race ของตัวเองและทีมแมคคาเรนที่ซิลเวอร์สโตน ส่วนทางฝั่งของออสการ์ เปียสตรีแม้จะพลาดตำแหน่งแชมป์ในวันนี้ แต่เจ้าตัวก็แสดงให้เห็นถึงฟอร์มที่ร้อนแรงไม่แพ้กัน เขาเริ่มต้นจากอันดับที่ 3 แซงชาวขึ้นมาอยู่อันดับที่ 2 ตามแลนโดไปติดๆเก็บโพเดียม 1-2 อีกครั้งสำหรับทีมแข่งแมคคาเรนครับ ปิดท้ายด้วยผลการแข่งขันสนามที่ 11 กับออสเตรียนกลางปี 2025 กันครับ โดยผู้ชนะในสนามนี้ก็คือแลนโด นอริส ตามมาด้วยออสการ์ เปียสตรี ชาร์ล เลอแคร์ ลิวิส แฮมิลตัน จอร์จ รัสเซล เลียม ลอสัน เฟอร์นันโด อลอนโซ กราเบรียล โบโตเลโต นิโค ฮุกเกนเบิร์ก เอสเตบาน โอคอน โอลิเวอร์ แบร์แมน ไอซัก ฮัตจา เปียร์ กาสลี แลนซ์ สโตรล ฟรานโก คอลาปินโต และยูกิ ซึโนดะ ส่วนคนที่ไม่จบการแข่งขันก็จะมีอยู่ด้วยกัน 4 คันนะครับ ก็คือทางด้านของอเล็กซานเดอร์ อัลบอน Max Verstappen คิมิอันโตเนียลี และคาร์ลอส ไซน์ครับ อัปเดต4อันดับบนตารางคะแนนแชมป์โลกประเภทนักแข่งกันครับ โดยผู้นำยังคงเป็นออสการ์ เปียสตรี ตามมาด้วยแลนโด นอริส Max Verstappen จอร์จ รัสเซล ชาร์ล เลอแคร์ ลิวิส แฮมิลตัน คิมิอันโตเนียลี อเล็กซานเดอร์ อัลบอน เอสเตบาน โอคอน และนิโค ฮุกเกนเบิร์กครับ ส่วนตารางคะแนนประเภททีม ผู้นำยังคงเป็นแมคคาเรนตามมาด้วยเฟอร์รารี่ เมอร์ซิเดส เรดบูลเรซิ่ง วิลเลียมส์ เรซิ่งบูล ฮาร์ส แอสตันมาติน คิกเซาเบอร์ และอัลพีนครับ โดยสนามถัดไปจะเดินทางไปแข่งขันกันที่อังกฤษ ใครจะสามารถคว้าชัยชนะมาครองได้ ก็ต้องคอยติดตามรับชมกันนะครับ สุดท้ายหากมีประเด็นไหนที่ผมผิดพลาดหรือตกหล่น ทุกคนมาช่วยเสริมเพิ่มเติมในที่ช่องคอมเมนต์ล่างเช่นเคยนะครับ ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรา หรือใครอยากจะสนับสนุนพวกเราเพิ่มเติม ก็สามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิก Reflex Family เพียงเดือนละ 35 บาท พร้อมรับสติกเกอร์เข้าแก๊งหมวกกันน็อกของพวกเรา สุดท้ายขอบคุณทุกคนมากๆสำหรับการสนับสนุนช่อง Motorsport ช่องนี้สำหรับเรื่องราวในวันนี้มีเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ